ธรรมะไตรปิฎก ในเช้าของวันที่ 19 เมษายน พ.ศ. 2563 ท่านพระยาธรรมิกราช ได้ขึ้นเข้าเฝ้านอบน้อม ต่อองค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมา สัมพุทธเจ้าพระองค์ท่านเพื่อเฝ้าฟังธรรม เมื่อท่านพระยาธรรมิกราช ได้ขึ้นเข้าเฝ้านอบน้อม ต่อองค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมา สัมพุทธเจ้าพระองค์ท่านแล้วนั้น จึงได้นอบน้อม เฝ้าขอฟังธรรม จากพระพุทธองค์ท่านดังนี้ ข้าแต่องค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเจ้าขา ลูกได้ฟังธรรม ที่พระพุทธองค์ทรงชี้ทางว่า ลูก จะต้อง มีความตั้งใจในการ เรียนรู้ศึกษาธรรมและน้อมพระธรรมลงสู่โลก แล้วก็จะต้องมี บุคคล ผู้ซึ่งเป็นกลุ่ม ที่เป็นกลุ่มรองรับพระธรรม คำสอนนี้ และดูแลการเผยแผ่พระธรรมนี้ แล้วก็จะต้องมี กลุ่ม ที่เป็นบุคคลผู้ประพฤติ ปฏิบัติตามจนเห็นผลได้ผล ฉะนั้นลูกก็พอจะเข้าใจแล้วว่า ควรจะแบ่งออกมาเป็น3ระดับ3กลุ่มเช่นนี้ ลูกพอจะเข้าใจ ในองค์รวมคือการแบ่ง เป็น3แบบ3ขั้น แต่ทีนี้ ลูกก็ปรารถนาที่จะขอถึงพระพุทธองค์เป็นที่พึ่ง โปรดเมตตา ทรงแสดงธรรม ถึงหน้าที่ของแต่ละกลุ่ม ว่าเราควรที่จะทำแบบไหน ยังไงกันบ้าง ในหน้าที่ของแต่ละกลุ่ม โดยเริ่มต้นจาก หน้าที่ของกลุ่มแรก คือ หน้าที่ของพระยาธรรมิกราช และกลุ่มที่ ร่วมประพฤติปฏิบัติและเดินทางจาริก ทำกิจต่างๆร่วมกันกับท่านพระยาธรรมิกราช นะเจ้าค่ะ ว่าเราทุกคน ที่เดิน อยู่ในเส้นทางนี้ หรือหน้าที่นี้ เราต้องทำแบบไหนยังไงกัน จึงจะทำหน้าที่ของตน ได้ดีที่สุด พระพุทธเจ้าค่ะ เพราะนอกเหนือจากลูก แล้วก็ยังมี หลายคน ที่ติดตาม ปฏิบัติตามและอยู่ด้วยอยู่ร่วม คอยช่วยทำงาน ในกิจต่างๆรหัสงานต่างๆ ถอดรหัสธรรม หลายอย่างเลย พระพุทธเจ้าค่ะ ขอพระพุทธองค์ โปรดทรงเมตตา ชี้ทางบอกทางลูกทั้งหลาย ด้วยเถิดพระพุทธเจ้าค่ะ
เอาละนะพระยาธรรมเอ่ย ถ้าอย่างนั้น ลูกก็จง ตั้งใจ ฟังให้ดี ฟังแล้ว ก็น้อมไป พิจารณา เผยแผ่ ให้ทุกคนได้เข้าใจตามด้วย พระยาธรรมเอ่ย ในกลุ่มที่หนึ่ง คือ กลุ่ม แห่งการน้อมธรรม กลุ่มแห่งการ ถอดรหัสธรรม ทำงาน ตามรหัสที่ได้รับ ในรูปแบบของผู้น้อมธรรม ก็ถือว่าเอาลูกเป็นหลักก็แล้วกันนะ ถือว่าเอาเป็นหน้าที่ กิจแห่งพระยาธรรมิกราช ผู้ซึ่ง จะต้องน้อมธรรมที่ถูกต้องสู่โลก พระยาธรรมเอ่ย เมื่อลูกนั้น ได้ เป็นผู้ฝึกฝนจิตของตน ให้เห็นธรรมได้แล้ว ลูกจึงจะเป็นผู้ น้อมธรรมนั้นลงสู่โลกได้ ฉะนั้นก็จำเป็น ที่ลูกจะต้อง เรียนรู้ปฏิบัติฝึกฝนตน และควรที่จะค่อยๆเรียนรู้ไปตาม รูปแบบของชีวิต ที่ตนเผชิญผ่านพ้น เรื่องราวต่างๆในแต่ละวัน และบุคคลผู้ติดตามก็เช่นเดียวกัน ก็ควรที่จะรู้ตาม ศึกษาตาม สังเกตพิจารณาธรรมตามพระยาธรรม ให้รู้ให้แจ้งให้เข้าใจ ตามความเป็นจริงของทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในทุกวัน ทุกสถานที่ทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำ ทุกรหัสงานที่ได้รับมา ควรจะพิจารณาตามให้เห็นตามรู้ตามด้วย ฉะนั้นพระยาธรรมเอ่ย หน้าที่ของลูกทั้งหลาย ผู้ซึ่งอยู่ในกลุ่มที่หนึ่งนี้ ก็ควรที่จะ เป็นผู้ที่ ตั้งใจปฏิบัติเรียนรู้ในสิ่งที่ตนควรจะเรียนรู้ รู้แจ้งเห็นตามความเป็นจริง ในทุกๆสิ่งที่ตนทำและพิจารณาทำให้ถูกต้องให้ดีให้รู้ตื่นในสิ่งที่ทำ เป็นขั้นๆตอนๆไป พระยาธรรมเอ่ย หน้าที่แรกที่ลูกต้องทำคือสิ่งนี้ละลูก ลูกเองก็ทำ บุคคลผู้เลือกที่จะเป็นผู้ติดตาม ผู้ช่วย ทำงานถอดรหัสธรรมต่างๆและเรียนรู้ศึกษาอยู่ด้วยอยู่ร่วม ก็ต้องศึกษาเรียนรู้ทำกันตามเช่นนี้ ให้ตรงกับรหัสงานตรงกับรหัสธรรม เข้าใจตามสภาวะความเป็นจริง ของทุกวันของสิ่งที่ตน เผชิญผ่านพ้นด้วยความรู้ตื่น อันนี้แหละลูก คือสิ่งแรกที่ลูกทั้งหลาย ควรที่จะต้องทำนะพระยาธรรม ต่อไป หน้าที่ข้อที่สอง ที่ลูก จะต้องทำและพาผู้ติดตาม ให้เข้าใจตามเหตุที่ทำและช่วยกันทำก็คือ การที่ลูกได้ก่อเกิดขึ้นแล้วบนโลกนี้ ลูกไม่ได้เกิดมาเพียงเฉพาะตัวของลูกเพียงผู้เดียว แต่ลูกก่อเกิดขึ้นมา เป็นดวงธรรมและเป็นดวงธรรมกึ่งพุทธกาล ที่จะต้อง เกิดขึ้นมาเพื่อปรับเปลี่ยนสภาวะมากมายในวัฏสงสารนี้ให้เป็นไปในทิศทางที่ดี ฉะนั้นโลกก็จะต้อง มีหน้าที่ด้วยการ ปรับสภาวะในเรื่องราวต่างๆที่ไม่ดีให้กลายเป็นดีให้ได้ ด้วยการนำเอาพระธรรม นำเอาดวงธรรมพลังแห่งธรรม ไปปรับสภาวะต่างๆแก้ไข เช่นเหตุที่จะเลวร้าย สิ่งที่ไม่ดีที่เกิดขึ้น ปรับให้มันเป็นไปในทิศทางที่ดี เพื่อที่จะเป็นผู้ ลบล้างสิ่งไม่ดีด้วยพระธรรม สร้างสิ่งที่ดีขึ้นมาด้วยพระธรรม เป็นผู้จุดช่วย ทำลายล้างสิ่งไม่ดี สร้างสิ่งที่ดีให้เกิดขึ้น ฉะนั้นลูกก็จะต้องมีการเดินทาง ไปยังสถานที่ต่างๆจะต้องมีการจาริก เพื่อไปปลดปล่อยช่วยเหลือภพภูมิ และช่วยเหลือ มนุษย์ ช่วยเหลือเทวดา ดวงจิตดวงวิญญาณต่างๆผู้ซึ่งรอคอยการเดินทางของลูก ที่ไปช่วยปรับเปลี่ยนแก้ไข เพื่อปรับสภาวะในภพภูมิ ทำสิ่งที่ไม่ดีให้หายไปน้อยลง ทำสิ่งที่ดีให้เกิดขึ้นให้เจริญเติบโต นั่นก็คือกิจ ที่ลูกจะต้องทำในข้อที่สอง ฉะนั้นบุคคลผู้ติดตาม บุคคลผู้อยู่ในกลุ่มแรกด้วยกันกับลูกด้วยบารมีที่อธิษฐานมาก็ดี ด้วยสิ่งที่ เขาเหล่านั้นได้รู้ถึงสภาวะแห่งการติดตาม เพื่อที่จะประกอบกิจเหล่านี้ก็ดี ควรที่จะทำความรู้ความเข้าใจ ในสิ่งที่ทำในรหัสงานที่จะต้อง ปรับโลกปรับวัฏสงสาร ด้วยพระธรรมให้เป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้น เพื่อลูกนั้น จะได้ จุดช่วยดวงจิตทั้งหลายผู้ตกทุกข์ได้ยาก ให้ดีขึ้น เพื่อเขาเหล่านั้น จะได้เรียนรู้ศึกษาธรรมที่ประกาศไป นี่คือหน้าที่ ข้อที่สองสิ่งที่สองที่ลูกควรจะทำละพระยาธรรมเอ่ย ฉะนั้นลูกก็มีหน้าที่ คือการปรับสภาวะ ในจักรวาลนี้ให้เป็นไปในทิศทางที่ดี และทุกอย่างที่ลูกทำ ทุกรหัสงานที่ทำไป ก็จะเป็นเหตุ ซึ่งจะเกิดผลคือสิ่งที่ดีเป็นแน่แท้ พระยาธรรมเอ่ย ต่อไปขั้นที่สาม หรือสิ่งที่สามที่ลูกควรที่จะทำก็คือ ลูกควรที่จะพิจารณาตรึกตรอง น้อมพระธรรมที่ดีที่ถูกต้องสู่โลก ในแต่ละวัน ควรที่จะทำให้ธรรมอันบริสุทธิ์ถูกต้องดีแล้วเกิดขึ้นบนโลกนี้ เป็นคลิปเป็นตอนน้อมลงมาสู่โลก เก็บไว้เผยแผ่ออกไป เผยแผ่ออกไป ตามเหตุตามปัจจัย ควรเก็บข้อมูลไว้ก็เก็บไว้ เพื่อในวันข้างหน้าที่จะมีผู้คนมากมาย มาเรียนรู้ศึกษาธรรม เขาเหล่านั้นก็จะได้มีพระธรรมเหล่านี้ ในการเรียนรู้ศึกษา พระยาธรรมเอ่ย ฉะนั้นหน้าที่ของลูกประการที่สามก็คือ การสร้างพระธรรมที่ถูกต้องที่ดี ให้เกิดขึ้นในทุกๆวัน นี่ละพระยาธรรม คือหน้าที่ของลูก และบุคคลผู้ติดตามผู้อยู่ด้วยอยู่ร่วม ก็ควรจะเข้าใจในงานทั้งสามประการนี้ และช่วยกัน ทำหน้าที่ ในตำแหน่งนี้ให้ดีให้สมบูรณ์นะพระยาธรรม ลูกพอจะเข้าใจ บ้างแล้วหรืออย่างเรา ว่าหน้าที่ของพระยาธรรมสามขั้นนั้นมีอะไรบ้าง
สาธุเจ้าค่ะ ลูกพอจะเข้าใจและพระพุทธเจ้าค่ะ ว่าหน้าที่ของพระยาธรรม และคณะญาติธรรมที่ติดตาม มีสิ่งที่ต้องทำ ก็คือ การตั้งใจปฏิบัติ เรียนรู้ในสิ่งที่ตนควรจะเรียนรู้ รู้ในสิ่งที่ตนเผชิญผ่านพ้น ถอดรหัส เข้าใจ ทำความเข้าใจตามสิ่งเหล่านี้อย่างรู้ตื่น 2. ทำหน้าที่ปรับสภาวะของโลกจักรวาลวัฏสงสาร ด้วยรหัสงานต่างๆ เพื่อน้อมพลังพระธรรม มาแผ่ พลังกระแสแห่งธรรมให้สว่างไสว เพื่อปรับสภาวะทุกอย่างให้เป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้น และข้อที่3ก็คือ การทำหน้าที่ น้อมพระธรรมที่ถูกต้องที่ดีงาม ลงสู่โลก เป็นตอนตอน เป็นคลิปคลิป ในแต่ละวัน เพื่อเก็บพระธรรมเหล่านี้ไว้ ให้ผู้ศึกษาได้ศึกษา เพื่อเผยแผ่ออกไป ให้ผู้ศึกษาได้ศึกษา ลูกพอจะเข้าใจ เช่นนี้นะพระพุทธเจ้าค่ะ
ก็ดีแล้วล่ะนะพระยาธรรม ถ้าอย่างนั้นก็จงตั้งใจทำหน้าที่ของตนให้ดีนะ ต่อจากวันนี้ไป ลูกก็ไม่สงสัย ในสิ่งที่จะต้องทำให้เกิดความสับสน เหมือนที่ผ่านมา เพราะลูกได้เข้าใจแล้วว่า หน้าที่ของลูกคืออะไร ลูกก็จงตั้งใจ ประพฤติปฏิบัติเรียนรู้ตามสิ่งที่ตน ควรจะเรียนรู้ด้วยการเผชิญผ่านพ้นในแต่ละวันอย่างรู้ตื่น ลูกก็จงตั้งใจ ถอดรหัสงานรหัสธรรมเพื่อปรับเปลี่ยนสภาวะ ของวัฏสงสารนี้ ให้เป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้น และลูกก็จงตั้งใจ ทำหน้าที่ของตนคือการน้อมพระธรรมที่ถูกต้องลงสู่โลก เพื่อประกาศธรรมเหล่านี้ ให้ดวงจิตทั้งหลาย ได้รู้ได้เข้าใจศึกษาตามบำเพ็ญเพียรตาม เช่นนี้ละพระยาธรรม คือหน้าที่ของลูก3ประการ และลูกก็จง ค่อยๆพากันทำพากันดำเนินไป ตามเหตุตามปัจจัย ตามขั้นตามตอน เมื่อถึงเวลาทุกอย่าง ก็จะปรากฏตามเหตุของมันเองนะพระยาธรรมเอ๋ย
สาธุเจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณ พระพุทธองค์ที่ทรงเมตตา แสดงธรรมนี้ให้ลูกได้ฟัง พระพุทธเจ้าค่ะ ลูกพอจะเข้าใจแล้ว พระพุทธเจ้าค่ะ สาธุ